ก่อนสวดพระคาถาชินบัญชร ควรตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo, maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. เมื่อกล่าวคำข้างบนเสร็จแล้ว เราค่อยสวดพระคาถาชินบัญชร เป็นจำนวนเก้าจบ เพื่อเสริมสิริมงคล และช่วยให้ทุกท่านได้มีสมาธิในการทำงานและการใช้ชีวิต ด้วยเดชะผลบุญแห่งการสวดนี้จะทำให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป สาธุ